วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่องการนำดินแต่ละชนิดมาใช้ประโยชน์ หน้า 174 ข้อ 1 สังเกตภาพการใช้ประโยชน์จากดินแล้วตอบคำถาม ภาพที่ 1 การใช้ประโยชน์จากดิน ปลูกผักคะน้า ชนิดของดินที่ใช้ ดินร่วน ลักษณะของดินที่นำไปใช้คือ มีเนื้อดินหยาบปนละเอียด น้ำและอากาศซึมผ่านได้ดี จึงเหมาะสมสำหรับปลูกผัก ภาพที่ 2 การใช้ประโยชน์จากดิน ทำเครื่องปั้นดินเผา ชนิดของดินที่ใช้ ดินเหนียว ลักษณะของดินที่นำไปใช้คือ มีเนื้อดินละเอียดจับตัวกันแน่น ภาพที่ 3 การใช้ประโยชน์จากดิน ปลูกมันสำปะหลัง ชนิดของดินที่ใช้ ดินทราย ลักษณะของดินที่นำไปใช้คือ มีเนื้อดินหยาบ น้ำซึมผ่านได้ดีมาก ทำให้ไม่มีน้ำขัง จึงเหมาะสำหรับปลูกพืชที่ต้องการน้ำน้อย ขอให้นักเรียนเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ